เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาตามหา ลัทธิตัวใหญ่กัน ไม่ใช่ตัวใหญ่สิ เขาเรียกว่าราชาลัทธินะครับ ที่มันจะเป็นแบบตัวใหญ่ๆอ่ะ เป็นราชา เออ ไปะ ไม่รีรอละ เราไปเล่นกันเลยนะ เปิดมาด้วยการตัดไม้ทำลายป่าเหมือนเดิมนะครับ มีคนตัดไม้เยอะเหลือเกิน ผมว่า ไม้น่าจะ หมดป่าไปแล้วมั้งครับเนี่ย เจอแผ่นโลหะเก่าๆอันนึงนะครับ อุ้ย นี่ขนาดแบบ แมปยังเพิ่มไม่เยอะนะเนี่ย เห็นแบบไบโอมลาวาแล้วนะครับ แสดงว่าวันนี้เรามีหวังที่จะได้เจอไอ้พวกราชาลัทธิแน่นอนเลย นะ มันตามมาว่ะผมยิงมันไม่ตาย ต้องซ้ำ เอานี่ไง นี่ไง เจอถ่านนะครับ แผ่นเหล็กอีกแล้ว นี่ไง เจอถ้ำเด็กเลยนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมไป กระโดดลงไปเลย โหทำอะไรไม่ได้นี่หว่า โอ้โอ้ยตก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  โอเค รอบนี้ไม่ตกละ แล้วก็อัดไปเลย โหย รอบเดียวเลยนะครับ โอเค เปิดประตูไป มาเลยเจ้าไดโน เปิดกล่องตรงนี้จะได้ โอ้ย ถุงดีนะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ แล้วก็เก็บของตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรเจ้าแกะเหรอ เจ้าแกะหรือแพะผมจำไม่ได้นะ ไปแล้ว แล้วท่าปิดตาอย่างเท่เลย หายไปละ โอเค วางแผนที่ไป ชึบ ใครเอาวิทยุมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย ขอจิกไปละกัน ตรงนี้ก็มีอีกทุกคน ตรงนู้นก็มีอีกอันหนึ่ง สงสัย ไอ้พวกคนแบบคนติดป่าแถวเนี้ย เขาชอบฟังเพลงแน่ๆเลย เขาน่าจะชอบฟังเพลงแน่ๆเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจ้าหมาป่า นี่ไงเจออีกละ อันที่สี่แล้วเนี่ย โอเค เก็บเก้าอี้ไป โอ้ว่าไงเพื่อน เพื่อนตามมาเฉยเลย อุ๊ย นี่ไงจะทำเพื่อนเราหรอ ได้เป็นถังน้ำมันมา โอ้ยดีอยู่ ตู้นี้ไม่มีอะไรเลยแฮะ ตรงนู้นก็มีวิทยุอีกแล้ว แต่ว่าหมาอยู่ นี่ไงโดนไปสิ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าผมหิวข้าวแล้วนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะทำไว้ให้หรือเปล่านะครับ เพื่อนจะเอาวางไว้ให้ไหมเนาะ โอ้ นี่ไง วางไว้ให้สี่อัน รู้สึกว่าเพื่อนรอบนี้ตัดไม้แล้วไม่เก็บเลยว่ะ ตัดไม้ทิ้งทำไมเนี่ยเพื่อน ตัดแล้วไม่เก็บเลย โอเคนะครับ สร้างหน้าปัดดวงอาทิตย์แล้วก็เข็มทิศไป พอใช้ประโยชน์จากมันได้อยู่นะ ชึบ อีกอันหนึ่ง ชึบ เรียบร้อย ผมรู้สึกว่าผมไม่มีถ่าน มันจะทำให้ขยายแผนที่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีถ่าน หรืออุปกรณ์ที่เอาไว้เพิ่มไฟนะครับ เพิ่มไฟของแคมป์ไฟนะ อืม ตรงนี้มีถ่านอยู่ แต่เจ้าหมามันมาอยู่ใกล้ๆ เราก็ต้องกำจัด โอเค ได้เก็บละ ไหนเข้ามาดูคร่าวๆสิ โอ้ย แมงป่องมารอเลยแฮะ เฮ้ย ทุกคน อุ๊ย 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 อะไรเนี่ย แมมมอสสีแดง อุ๊ย อุ๊ย อะไรวะเนี่ย แมงป่อง โอ้โห แมงป่องมาตอดผมเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ผมอยากลองยิงเจ้าแมมมอสดูอะ จะทำดีไหมวะ เฮ้ย ตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย ดันเจียนเหรอ โอ้ ไม่ทันไรเราก็เจอแล้วทุกคน ไอราชาเนี่ย เราลองยิงดูไหม ไม่ต่อต้านอะไรเลย ต้องจัดการไอ้พวกนี้ก่อน เอ้ย ยังดีกว่านะครับ ตอนนี้เราไม่มีอาวุธนะ จัดการเจ้าแมมมอสไปก่อน ลงลาวาไม่เจ็บด้วย หืม ผมต้องยิงมันกี่รอบเนี่ยจนกว่ามันจะตายเนี่ย อุ้ย มันวิ่งมาแล้วว่ะ แมงป่องนี่ก็ตามจังเลย รู้สึกว่าตอนนี้เรายังทำอะไรมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยนะ ต้องไปคอยเปิดกล่องก่อนนะครับ โอเค ได้ปืน ก็ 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 ก็ดีอยู่ เฮ้ย ผมลืมดู ผมหิวมากมาก โอ้ย อย่างน้อยก็ได้กิน เฮ้ย มีกบด้วยว่ะ นี่คืออะไรเนี่ย กุญแจ อะไรวะ จู่ๆก็มีกบโผล่มาบนบ่อน้ำ ทั้งๆที่ผมไม่เคยเห็นเลย เอา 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 อุ้ย อุ้ย มันยิงผมอ่ะ มันแบบ มัน มันแลบลิ้นใส่ผมอ่ะ นี่ไง โดนไปดิ จะเก่งกับใคร นั่น จะเอาเหรอ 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 อ๋อนี่ไงครับ มันจะมีป้ายแสดงบอกด้วยนะว่าราชามันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค กล่องรีเจนอยู่ตรงนี้นะ เราจะไปเก็บก่อนนะ ต้องไปเก็บแล้วก็ดูก่อนว่ามีอะไรพอที่จะช่วยเราได้บ้าง อู้ มีไมโครเวฟด้วย ผมจะเจอกับอะไรไหมเนี่ย ออกมาตอนกลางคืนซะด้วย เปิดกล่องรีเจนครับ ได้อะไรเนี่ยชุดแพทย์ โอ้โห ไม่ต้องการเลยอะ จะเอามาทำไม นั่น มันคือหมาป่าอัลฟาที่กำลังไล่ผมอยู่ เช้าแล้วว่ะ มันก็ยังไล่ผมเหมือนเดิมนะครับ สงสัยต้องจัดการ อุ้ย ทีเดียวตาย คาไซบอกมันโหดจังเลยวะ ได้หอก เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยใช้หรอกไอ้หอกเนี่ย อุ้ยหิวแล้ว ต้องรีบกลับบ้าน เอาจริงๆถ้าเราแบบ ถ้ามันเตือนว่าเราหิวเนี่ย เราควรรีบจะกลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยช้าเนี่ย ความหิวจะเล่นงานเราแน่นอน อะไรนี้ กบสีม่วง โอ้ย แล้วไม่ตายด้วยนะ อึดจังวะ อุ้ย เกือบตาย เมื่อกี้ผมหิวนะ ถ้าผมไม่ทันกินนะ ผมตายแน่นอน ขอตัดไม้หน่อยเพื่อน จะทำฟาร์ม โอเคก็ยังดีนะที่เพื่อนคราฟสตูมา ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนตัดไม้แล้วมาใส่ก็ตาม โอเค ต้องกลับมากันบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้พวกลัทธิมันจะมาจัดการอีกแล้ว นี่ไง เก็บหมดเลย นอนเรียงเลย ขอไปเอาของก่อนสักนิดนึง อืม เจอแทงน้ำ โอเค ขึ้นไป โอ้โห ไม้บังนะครับ กิ่งไม้บังไปหมดเลย ได้ขวานดี แต่อยากได้ดีกว่านี้ ตอนนี้คือต้องการน้ำมันนะครับ ต้องการอย่างเดียวก็คือน้ำมันนะ อืม มายืนทำไมอยู่ตรงนี้ โอ้ย ยิงไม่โดน มายืนทำไมอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาเปิดกล่องตรงนี้อีกนะครับ กระสอบดีอีกแล้ว ผมมีแล้วอะ ไม่ได้ต้องการเลย ได้กล่องอะไรเนี่ย ไม่ได้อยากได้สักหน่อย โอเค เก็บหมาป่าไป อย่างน้อยหมาป่าก็ช่วยเป็นเชื้อเพลิงให้เราได้สักนิดนึง อือหือ ผมจะรอดไหมวะคืนเนี้ย เพื่อนเอาไม้ไปทำกำแพงหมดเลยวะ อุ้ย ไม่ไหวละ หิวข้าวมากตอนนี้ อุ้ย ผมจะตายไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เพื่อนทำอะไรเนี่ย เอาลัทธิมาวางไว้บนนี้ทำไม โอเค ผมต้องทำสตูเก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นผมหิวตายแน่นอนเลย เอ้า ผมเจอกระต่ายติดโพรงของมันอีกแล้วนะครับ ยิงก็ไม่ได้ ยิงแบบระยะไกล โอ้โห เพื่อนคนนี้ตายบ่อยมากเลยนะ น่าจะหิวข้าวตาย ทำไมไม่ไปหาข้าวกินล่ะเพื่อน โอเค เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ ไป ไปหน้าจุดหมายของเราเลย เฮ้ย มีรูปปั้นด้วยนี่หว่า ไหนลองเปิดสิ น่าจะเป็นของดีแน่นอนเลยนะครับ มีรูปปั้นอยู่เงี้ย ไฟป่า จะเอามาทำไมวะ เราจะไม่รีรอแล้วนะครับ ยิงไปเลย กินก่อนหิว เอ้า ยิงไม่โดน โอเค ยิงใหม่ นี่ มาดิ มาดิ มีอีกปะ ไม่มีแล้ว อ๋อ มันไม่ใช่นี่หว่า มันคืออะไรเนี่ย มันคือแบบเหมือนกระจกอะไรไม่รู้นะ มันต้องทำอะไรเกี่ยวกับอันนี้หรือเปล่า อ๋อ มันต้องเอาเขาเรียกว่าอะไร สร้อยลัทธิใช่ไหม ต้องมาใส่ โอเค งั้นผมจะเก็บไอ้พวกนี้ แล้วก็โยนลงไปในภูเขาไฟนะครับ เยอะเลยว่ะ มันมากันเยอะเลยว่ะ อุ้ย ยิงเหรอ เอาไม่โดน โหกระหน่ำยิงเลย อย่ายิง อุ้ย ผมเกือบจะตายแล้วว่ะ ลืมดู โอ้ถ้าผมโดนอีกรอบนึง ผมตายได้เลยนะเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ย ผมตาย เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาเอาคืนนี้พวกนี้ และผมจะทำภารกิจให้มันสำเร็จ โอเคครับ เอาไว้เจอกันครับในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ